การที่เราได้เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่ง ได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินโลกใบนี้ได้มาใช้ชีวิตตามวิถีของตน จะรวยหรือจนจะสูงจะต่ำดำเตี้ย เราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลาคิด คิดว่าตัวเองต่ำต้อยหรือสูงส่ง เพราะถ้าคิดแบบนั้นมันคือหลง หลงในตัวในตน หากคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่งก็จะเบียดเบียนผู้อื่น เหยียบย่ำผู้อื่นให้ต่ำเตี้ยกว่าตน หรือหากคิดว่าตัวเองต้อยต่ำ ก็จะคิดแต่จะคอยเหยียบย่ำตัวเองดูถูกตัวเอง เอาตัวเองเป็นเกณฑ์แล้วเอาไปเปรียบเทียบไปวัด เราจงอย่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันก็นับว่ามีบุญนักแล้ว เราอย่าพากันหลงยึดติดยึดมั่นสำคัญมั่นหมายกับอะไรนักเลย เพราะชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ใหญ่ได้ก็เล็กได้รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ ไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่ได้ขำฝา หรือว่าอยู่ได้เป็นกับเป็นกัน ทุกคนทุกชีวิตต่างก็มีเวลาของตน แล้วให้เรากลับมาถามตัวเองดูเถอะว่า เวลาที่เหลือในชีวิตนี้เราจะมีคุณประโยชน์อะไรต่อเราบ้าง หากตั้งจิตตั้งใจคิดแต่จะทำความชั่ว ก็ลองกลับมาถามตัวเองดูว่าที่ทำไปนั้นได้อะไรเพื่ออะไร ให้มองลงไปลึกๆมองลงไปในจิตในใจ ถ้าหากว่าเราเจอคำตอบแล้ว เราก็จะเห็นเราก็จะเข้าใจ ว่าสิ่งที่ทำชั่วอยู่นั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นอกจากมีแต่จะทำลายตนเอง หาความวุ่นวายใส่ตนเอง ดังนั้นจงอย่าพากันหลงตัวหลงตน อย่าประมาทในชีวิต เราลืมตาดูโลกขึ้นมาเราจะมีเวลาหายใจอยู่สักกี่หมื่นวัน อย่างมากก็สองหมื่นสามหมื่นวัน เราก็แก่เราก็เจ็บไม่นานเราก็ตายแล้ว แต่ก่อนที่เราจะจากไป เราจะทำอะไรให้แก่ตนเองบ้างล่ะที่มันจะพอเป็นประโยชน์ติดตามเราไปในภพอันใกล้ ถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุไว้เลยในระยะเวลาสองหมื่นถึงสามหมื่นวันนี้ มันน่ากลัวนะหลังจากที่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันแตกดับมันแยกออกจากกัน เราจงอย่าพากันไปหลงยึดติดยึดมั่น